มาอยู่นี่เอง
มาทำไมอ่ะ เราไม่มีอะไรต้องคุยกันแล้วนะเว้ย
เราแค่อยากมาขอโทษอะ
ขอโทษเหรอ จะมาสมหน้าแล้วก็บอกมาตรงๆสะใจมากใช่ปะที่เห็นเราโง่แบบเนี้ย
ในสายตาโฟนเห็นเราเป็นคนเลวร้ายขนาดนั้นเลยเหรอ เราเองก็ทรมานเหมือนกันนะที่เป็นแบบนี้อะ
ทรมาน ทรมานอะไรวะ เอาจริงปะ เราไม่รู้เลยที่ผ่านมามันมีอะไรจริงบ้างอะ
ความรู้สึกเราที่มีต่อโฟนไงมันจริง เรารักโฟนจริงๆนะ
รักเหรอ คนรักกันเขาไม่ทำกันอย่างนี้หรอกเว้ย
แต่เราปฏิเสธพี่เขาไม่ได้จริงๆ ไม่ใช่พี่สินะ น้าฝน เขาคือคนที่ดูแลเรากับแม่ ที่เรามีกินมีใช้ทุกวันนี้ก็เพราะเขา เราถึงปฏิเสธเขาไม่ได้ยังไงล่ะ เราเองก็รักน้าฝน เหมือนที่ฝนรักพ่อแม่นั่นแหละ
แต่มันเลวมากเลยนะ ถ้าเกิดให้เราปล่อยมันลอยนวลอ่ะ ก็เท่ากับว่าเราเป็นคนเลวเหมือนกับมันอ่ะดิ
โฟน โฟนคิดดูดีๆนะ ถ้าโฟนยอมรับผิด โฟนจะได้บ้านคืนพ่อของโฟนก็จะรอด แต่ถ้าเกิดโฟนไม่ยอมรับผิดแล้วก็ โฟนจะต้องเสียอะไรไปบ้างอะ โฟนจะไม่เหลืออะไรเลยนะ
ทำไมวะ ทำไมเราต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้ด้วยอะ ทำไมอะ
อึ้งไปเลยไหมล่ะคะ ที่แฟนของอาย่าเป็นทีมงานของรายการนะคะ
มีคนก็ต้องคิดว่าโฟนทุจริต
จะเป็นโฟนได้ยังไงคะ แพททำใจเชื่อเรื่องนี้ไม่ได้อะ
แต่ลิสาสงสัยค่ะ ว่าทำไมคุณกรณ์ยังให้ถ่ายรายการต่อไปอะคะ
นั่นน่ะสิคะไหนตอนแรกคุณบอกว่าคุณจะโมฆะไง
ก็เราเจอตัวคนโกงแล้วไง ถ้าอาญาชนะถึงควรจะยกเลิก และอีกอย่างสองคนสุดท้ายเนี่ยก็เด็กเราเอง ใครชนะมันก็เป็นกระแสให้เด็กเรา
ลิสา
คะ
ตอนนี้นักข่าวตีข่าวเรื่องโฟนแล้วหรือยัง
เห็นว่านักข่าวไปรอสัมภาษณ์คุณภาพอยู่ที่หน้าออฟฟิศแล้วนะคะ อีกไม่นานก็คงเป็นข่าวแล้วค่ะ
ผู้ชายในรูปนะฮะเขาชื่อโฟน เขาเป็นครีเอทีฟของรายการเรามีหน้าที่คอยคิดคำถามให้กับเกมโชว์ของเราครับ
แล้วแบบนี้ความสัมพันธ์กับอาญานี่จะมีผลต่อการแข่งขันหรือเปล่าคะเนี่ย
อืมผมใช้คำว่าอาจจะมีผลดีกว่านะครับ แต่เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงนะครับยังไงซะเนี่ยทางเราจะลงโทษเขาตามสมควรอยู่แล้วครับ
แล้วข่าวออกไปแบบนี้ค่ะ รายการยังแข่งขันปกติใช่ไหมคะ
ตอนนี้ทางช่องก็ยังคงอนุญาตให้เราถ่ายทำตามปกตินะครับ เรามีผู้แข่งขันที่เข้ารอบมาสามคน ตามปกติแล้วเนี่ยเราจะคัดออกเหลือสองคนแล้วก็หาผู้ชนะถูกต้องไหมครับแต่ตอนนี้เนื่องจากว่าคุณอาญาเนี่ยสนิทสนมกับทีมงานของเรา เราคิดว่าอาจจะเกิดการไม่ยุติธรรมในการแข่งขันได้ ทางเราจึงตัดสินใจที่จะตัดคุณอาญาออกจากการแข่งขันนะครับ ตอนนี้เราเหลือผู้เข้ารอบเพียงแค่สองคนเท่านั้นรูปแบบรายการก็คงจะต้องปรับเปลี่ยนออกไปแต่จะเปลี่ยนไปในทิศทางไหนก็อยากให้ติดตามกันในฉลากเป็นกฎครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ
เดี๋ยวรอคุณกิติกรตรงนี้ก่อนนะคะ ตอนนี้เขาติดประชุมอยู่ค่ะ
นั่นใช่โฟนแฟนอาญาปะที่โกงรายการน่ะ
เออใช่ใช่
หืมมีคนโกงมาเดินในออฟฟิศเราแบบเนี้ยดูไม่ดีเลยเนอะ
นั่นสิ ถ้ามีคนคิดว่ายังทำงานอยู่กับช่องนะ ดูไม่ดีแน่
หรือว่าเรื่องนี้คุณกรณ์เกี่ยวข้องด้วย
บ้าจะเป็นไปได้ยังไง
หืมก็คิดดูสิตั้งแต่มีข่าวออกไปอะนะคนก็พูดถึงแต่รายการแล้วก็จะรอดูจนรอบสุดท้ายด้วยฉันว่านะเรื่องนี้คุณกรณ์ต้องเกี่ยวข้องด้วยแน่ๆ
โทษนะครับ คุณกิติกรเขาไม่เกี่ยวหรอกครับ เดี๋ยวผมขอไปรอในห้องนะครับฝากบอกคุณกิติกรด้วย
ได้ค่ะ
ฉันให้นายเอาความจริงไปบอกคุณกิติกรไม่ได้นะเว้ย
ทำไมจะไม่ได้ หรือว่า นายมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรอ
นายอยากได้เงินเท่าไหร่นายว่ามาเลย ฉันให้นายเพิ่มได้อีกนะเว้ย
เลิกซื้อฉันด้วยเงินกันสักที
มาผมเลย
ไม่มีอะไรเลยครับ เดี๋ยวโฟมกำลังจะกลับ
คุณกิติกรครับ จำเรื่องตอนที่ก่อนที่พ่อผมจะป่วยเข้าโรงพยาบาลได้ไหมครับ ที่ผมบอกว่า มีเรื่องคนโกงจะเล่าให้ฟัง
จำได้สิ และหลังจากนั้น ทุกคนก็รู้ว่าคนโกง ก็คือนาย
ไม่ใช่นะครับ ผมโดนใส่ร้าย
จะใส่ร้ายได้ยังไง ภาพมันก็ฟ้องอยู่ ว่านายคบกับอาญาจริงๆ
คือฉันโดนใส่ร้ายไงทุกอย่างมันจัดฉากหมดแล้ว คุณกรณ์ครับ ผมโดนใส่ร้ายจริงๆนะครับ และคนที่โกงอ่ะ ก็คือ
ฮัลโหลสวัสดีครับ อ๋อได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวนี้เลยครับ ผมมีธุระเอางี้ ผมเป็นคนเชื่อในหลักฐานนะ นายไปหาหลักฐานมาสิ อย่างที่อาญามีหลักฐานปรักปรำนาย ค่อยมาว่ากัน
ผมตัดสินใจ ถูกแล้วใช่ไหมครับ
นี่ แกถามฉันเป็นร้อยรอบแล้วนะเฮ้ย เราทำถูกแล้วเราจะได้ถือไพ่เหนือไอ้ฝนไง มันจะได้ยอมเราทุกอย่าง มั่นใจหน่อย
พูดถึงฉันอยู่เหรอ เลี้ยวไปข้างนอกไป
ครับ
เป็นยังไงบ้าง
เพราะแกทำให้ฉันเป็นแบบนี้
ฉันไม่ได้เป็นคนทำ แกวิ่งของแกออกไปเองต่างหาก
แต่เขาเพราะว่าแกทำร้ายฉันก่อนไง
แล้วมันสมควรไหมล่ะ ตกลงกันไว้ตั้งแต่แรกว่าล้านหนึ่ง แล้วแกจะมาเอาเพิ่มได้ยังไง
รายการฉลาดเป็นกฎเงินรางวัลทั้งสิบล้าน แกแบ่งให้ฉัน แพรแล้วก็เชอรี่คนละล้าน ส่วนแกไปคนเดียวสามล้านโดยที่ไม่ได้ทำอะไรเลยแน่นะ
ฉันเนี่ยนะไม่ได้ทำอะไร ถ้าฉันไม่คอยเคลียร์ทางไว้ให้ พวกแกจะโกงกันได้เหรอ แล้วก็ฉันไม่ใช่เหรอ ที่เป็นคนแรกที่ดูออกว่าไอ้โฟนมันจะเป็นตัวมีปัญหา ฉันถึงได้เอาอาญามาคอยประกบไว้
และแกรู้ได้ไงว่าโฟนมันจะเป็นตัวปัญหา
ฉันก็ไม่รู้หรอก ฉันเห็นตอนแรกอะไอ้โฟนมันเอาชื่ออาย่าหลานฉันมาเสนอ แล้วก็ดูมันชอบอาย่า ฉันก็เลยเอาอาย่ามาแข่งซะเลย เพื่อให้อาย่าคอยจับตาดูมัน
นี่ครับ
อาย่า เออพี่รู้จักแม่เขา
รวมถึงถ่ายคลิปแบล็กเมลเพื่อใส่ร้ายโฟนด้วยสินะฮะ
ใช่ อาย่าจะได้ดูน่าสงสารในสายตาทุกคนยังไง แกรู้เรื่องคลิปได้ยังไง มีแต่พาดกับคนที่ช่องเท่านั้นนะที่รู้เรื่องคลิป
เอานะ ว่าแต่ความลับวันนี้ที่ฉันรู้เนี่ย แกใช้ฉันเท่าไหร่
ไม่จ่าย เพราะฉันรู้ว่าแกไม่เอาผิดฉันหรอก
ทำไม
เพราะถ้าแกเอาผิดฉัน แกลองคิดดูสิ ว่าคราวนี้ พาดเขาจะเจ็บใจพวกเราขนาดไหน เขาเอาเรื่องพวกเราถึงตำรวจแน่ แกคงไม่อยากกลับไปติดคุกอีกรอบใช่ไหม และแถมคราวนี้ แกยังลากเชอรี่เข้าไปติดคุกกับแกด้วย แกไม่อยากเริ่มต้นใหม่กับเชอรี่หรือไง
แกนี่มันโน้มน้าวใจคนเก่งเหลือเกินนะ ได้ ฉันยอมก็ได้
ดี เดี๋ยวฉันจะโทรเรียกให้เชอรี่มารับ ไม่ต้องหลบหรอก เพราะฉันรู้ว่าเธอแอบฟังอยู่
เปล่านะครับพี่ ผมไม่ได้ทำอะไรครับ
ไม่ต้องโกหก เพราะยังไงเธอก็ไม่หักหลังฉันอยู่แล้ว
พี่กล่อมพี่เอ็มได้ แล้วโฟนล่ะครับ ถ้ามันพูดความจริงออกมา
ไม่ต้องห่วงหรอก มันพูดอะไรไปก็ไม่มีใครเชื่อ เพราะเรามีหลักฐานมัดตัวมัน แต่มันไม่มีอะไรเลย
โฟน เป็นอะไรหรือเปล่า
ทำไม จะปิดปากเราอีกคนนึงหรือไง
เราไม่เห็นโฟนจริงๆนะ
ถ้าจะโกหกอ่ะ ช่วยหาข้ออ้างให้มันเนียนกว่านี้หน่อยได้ปะ คนทั้งคนนะเว้ยจะไม่เห็นได้ไง
แล้วโฟนมาทำอะไรที่นี่อ่ะ มีเรื่องอะไรหรือเปล่า
เราจะมาถามว่าสะใจเธอแล้วใช่ปะ ที่ตอนเนี้ย ทุกคนก็มองว่าเราเป็นคนเลวหมดเลย พูดอะไรไปก็ไม่มีใครเชื่อ หลักฐานอะไรก็ไม่มี ดีใจใช่ปะ ที่ชนะเราแล้วอะ
โฟน ไม่มีใครดีใจหรอกนะที่โฟนต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ แต่โฟนต้องเข้าใจนะ ว่าการเลือกทำสิ่งที่ถูกต้อง มันไม่ใช่ทางเลือกที่ดีเสมอไป โฟนคิดดูดีๆว่าถ้าเกิดโฟนพูดความจริงออกไปมีใครต้องเดือดร้อนบ้าง
คนที่เดือดร้อนอ่ะ ก็มีแต่พวกคนเลวๆนั่นแหละ
แต่พ่อของโฟนก็จะเดือดร้อนไปด้วยนะ
เราทำไม่ได้วะ เรายอมรับผิดในสิ่งที่เราไม่ได้ทำไม่ได้อะ
โฟน การเป็นคนดีมันกินไม่ได้ เราก็เคยคิดเหมือนโฟนมาก่อน เราปฏิเสธการแข่งขันและการวิพากษ์มาตลอด
แต่สุดท้ายก็แพ้ความโลภใช่ปะ
ไม่ใช่นะโฟน แต่การทำในสิ่งที่ดีมันไม่ได้อะไรตอบแทนกลับมาเลย เราตั้งใจทำงานขนาดไหนอะ มีใครจำเราบ้างอะ มีใครจำเราได้สักคนไหม ไม่มี เราไม่มีงานเกือบปีนะโฟน เราเองก็ท้อ เราเกือบจะถอยออกจากวงการนี้เราด้วยซ้ำ แล้วงานเดียวที่จ้างเราอะโฟนดูนะโฟน โฟนดู งานเดียวที่จ้างเราในตอนนั้นน่ะ ใครจะไปรู้ว่าครีมบ้าเนี้ยมันเป็นครีมเถื่อน ถ้าเกิดเราไม่ร่วมมือกับเขา เราก็ต้องรีวิวแต่ของแบบนี้ไปทั้งชีวิต
เธอก็เลยยอมโกงเนี่ยนะ
โอ้ การเป็นคนดีมันไม่มีใครจำ มันต้องเป็นข่าวเหมือนที่เราเป็นกับแฟนเก่าเรายังไงล่ะ สุดท้ายแล้ว เราทุกคนก็ต้องทำเพื่อความอยู่รอด ไม่ใช่ความดี หรือว่าความถูกต้อง คนเข้าใจเราแล้วใช่ไหม
เราเข้าใจนะ แต่เรารับไม่ได้วะ แม่ หมอเขาว่าไงบ้างหรอ
พ่อเขาฟังรู้เรื่องทุกอย่างนะ แต่ว่าตอบออกมาไม่ได้ หมอบอกว่า เสียการสื่อความอะไรสักอย่างเนี่ยลูก
เสียการสื่อความ แบบแสดงออกผิดปกติ ฟังเข้าใจทั้งหมดแต่ตอบไม่ได้ ไม่เป็นไรนะพ่อ เดี๋ยวพ่อก็หายแล้วนะ แม่ งั้นผมฝากดูแลพ่อแป๊บนึงนะ ผมขอไปคุยกับพี่เอ็มก่อน
อดทนนะพ่อ
โฟน
พี่เอ็มหายไปไหน
พี่เชอรี่มารับไปแล้ว
หมายความว่าไง
พี่ฝน ให้พี่เชอรี่ มารับพี่เอ็มไปแล้ว นี่เรากำลังจะโทรบอกพี่แพทอะ ว่าพี่เอ็มหนีไปตอนไม่มีคนอยู่เฝ้า
สุดท้ายเงินแม่งก็ชนะทุกอย่างอะ
เราขอโทษนะโฟน เราเองแม่งก็ไม่คิดเหมือนกันเว้ย ว่าเรื่องแม่งจะเลยเถิดไปถึงขั้นเนี้ย ที่เราทำไปทั้งหมดอ่ะ มันก็เป็นเพราะความจำเป็นอ่ะ
ความจำเป็นเหรอ ก็แค่ข้ออ้างหรือเปล่าวะ ฮะ
โฟน โฟนไม่ต้องมาทำเลวกับเราก็ได้นะ
ทำไม
ก็เพราะว่าถ้าโฟนมาทำอย่างนี้อีกอะ เราเองก็ทนรู้สึกผิดแบบนี้ต่อไปไม่ไหวแล้วเหมือนกัน
แล้วเรื่องคลิปอะ นายไม่แคร์เหรอ ถ้ามันหลุดออกไป นายก็ต้องเสียอนาคตไม่ใช่หรือไง
ฉันพร้อมแล้ว นายพูดความจริงออกไปได้เลย